วิธีดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ในเส้นทางของการสอบติด คลิปนี้พี่ตั้งใจทำขึ้นเพื่อเด็ก65เลย เพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วและอยากมาให้กำลังใจทุกคน ก็ พี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มลุยตั้งแต่กลางปีที่แล้วหรือปลายปีแล้วไม่เป็นไร แต่ ช่วงเนี้ย พี่ ยังไม่อยากให้ทุกคนถอดใจยังอยากให้สู้ต่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอาง่ายๆนะ ถ้าแบบน้องที่แบบเหมือนตั้งใจมาแล้วแล้วหลุดในช่วงนี้แล้วมาฟังคลิปนี้เนี่ยที่พี่กำลังพูดอยู่เนี่ยไม่เป็นไร ให้เชื่อไว้ว่าเราเองหรือตัวฉันเองเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสสอบติดอยู่เนี่ยพี่พูดแล้วแบบจ้องหน้าแบบจ้องตาเราเลยเนี่ยว่าแบบเฮ้ยตัวเราถึงแม้ว่าช่วงนี้เราพักวิชาเลขพักวิชานู้นวิชานี้พักมาแล้วสัปดาห์หนึ่งสองมันก็ยังมีโอกาสติดอยู่ ยังมีโอกาสติดอยู่เชื่อพี่ได้เลย การันทงฟันตี แล้วให้น้องคิดเล่นๆแบบนี้ ถ้าเป็นตัวพี่เองนะตัวพี่เองตอนที่พี่หลุดตอนม.6 พี่คิดเล่นๆแบบนี้ว่าเฮ้ย ถ้า วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าไอตอนประกาศผลเนี่ยแล้วมันมีชื่อเราในวันสอบติดอะ วันนั้น เราจะรู้สึกยังไงหรือเราจะทำอะไรวะ วันนั้นที่พี่รู้สึก ที่พี่รู้สึกกับตัวพี่เองตอนที่แบบมันจินตนาการไปก่อนนะตอนนั้นที่แบบยังสอบไม่ติดยังกะโหลกกะลาอยู่เลยนะจินตนาการเฮ้ย วันนั้นก็คงแบบ ตัวกูเองก็คงแบบน้ำตาคอเพราะว่ามันจะต้องไปบอกแม่เนาะว่าแบบ มันมีชื่อเราในวันสอบติดแล้วแล้วก็มันจะต้องเป็นฟีลที่แบบ กูอยากเล่นเกมเนี้ยอยากดูซีรีส์เนี้ยคือวันนั้นนะอยากทำอะไรก็ได้ที่แบบอยากทำกูจะไม่แตะหนังสืออะไรทั้งสิ้นแล้วแค่มันจินตนาการเรื่องนี้แล้วแบบ แล้วมันมีความสุขอะให้น้องนึกเรื่องที่แบบนึกเรื่องแล้วนึกเรื่องอะไรก็ได้ที่แบบมันมีความสุขกับเราอะจินตนาการมาก่อนเฮ้ยถ้ากูสอบติดกูจะทำอะไรดีวะวันนั้นไปบอกแม่ไหมไปเดินเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไหมไปเที่ยวกับแฟนเล่นเกมนู่นนั่นนี่ไหมลองนึกไปก่อน และก็ถ้าน้องตอนนี้หลุดนะหลุดแบบเดือนหนึ่ง2 เดือนหลุดช่างแม่งยังไงก็ติดเชื่อพี่ช่างแม่งยังไงกูจะต้องติด เริ่มง่ายๆเลย ข้อหนึ่งวันเนี้ย ใครที่แบบฟังพี่อยู่เฮ้ยหลุดวิชาเลขมานานแล้วไม่ต้องห้ามรู้สึกผิดห้ามนึกถึงอดีตช่างแม่งอดีตก็ปล่อยมันยังไงกูต้องติดกูเริ่มวันนี้เลยข้อเดียว ง่ายๆเลยข้อเดียวเฮ้ย กูลองซิว่ากูจินตนาการและขั้นแรกนะจินตนาการเฮ้ย พอกูสอบติดนะกูจะทำอะไรอย่างพี่เนี่ยจะไปบอกแม่วันนั้นนะคงแบบกูคงน้ำตาคลอไปบอกแม่ว่ากูสอบติดแล้วแล้วก็อาจจะแบบไปเดินเที่ยวเล่นกาแฟอะไรอย่างงี้นะงงงงงประมาณนี้แต่ว่า ทีนี้เนี่ย พอน้องจินตนาการนึกถึงเรื่องที่เรามีความสุขเนี่ยลงมือทำข้อเดียวพี่ขอข้อเดียวทำก่อนที่เฮ้ย เอาสักข้อเดียวเอาข้อสอบปีล่าสุดมาก็ได้หาข้อไหนที่แบบกูพอคุ้นๆหน่อยเอามาทำสักข้อเดียว แล้วถ้าน้องทำตามนี้ที่พี่บอกครบนะ จินตนาการเรื่องที่แบบมันมีความสุขกับเราเอาโจทย์มาทำสักข้อหนึ่งน้องเชื่อไหมว่านี่คือความลับเลยวันถัดไป น้องจะทำได้เยอะขึ้นอาจจะเป็น2ข้ออาจจะเป็น3ข้อแล้วน้องจะกลับมาอยู่ในโฟล์ เนาะเชื่อพี่ยังไง ถึงแม้ว่าไม่มีใครเชื่อน้องที่ฟังอยู่เนี่ย พี่เชื่อว่าทุกคนจะสอบติดและทุกคนไม่ว่าจะหลุดหรือจะเพิ่งมาเริ่มตอนไหนทุกคนแม่งก็ทำได้ทุกคนยังสอบติดได้พี่เชื่อมองตาพี่พี่เชื่อพวกเราทุกคนแม่งทำได้ เนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะสู้ๆทุกคนมีอะไรก็ทักมาปรึกษานู่นนั่นนี่ได้ยังไงพี่จะอยู่ช่วยเราจนสุดทาง เนาะบ๊ายบาย